หมอสุพัตรา แสงรุจินะคะ อดีตหมอรังสีรักษาและเวชศาสตร์นิวเคลียร์โรงพยาบาลศิริราช ขณะนี้เกษียณอายุราชการแล้วค่ะ วันนี้ก็อยากจะพูดถึงเรื่องของคอเลสเตอรอลนะคะ ซึ่งใครๆก็กล่าวถึงว่ามีคอเลสเตอรอลมากไม่ดีนะคะ เราก็จะมาดูว่าเป็นยังไง คอเลสเตอรอลเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นไขมันวงนะคะ แล้วก็เป็นไขมันที่มีประโยชน์มากต่อร่างกายของเรานะคะ เราจะได้จากนมเนยเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็พวกตับ หรือว่าสมองของสัตว์นะคะ ซึ่งจะมีคอเลสเตอรอลอยู่ค่อนข้างมาก แต่คอเลสเตอรอลเนี่ยร่างกายของเราสร้างได้ ถ้าเรากินมากเกินไปนะคะ ร่างกายเราก็จะลดการสร้างลงนะคะ ปกติแล้วเราให้กินจาก อาหารข้างนอกได้ประมาณ 300 มิลลิกรัม ร่างกายของเราเนี่ยสร้างคอเลสเตอรอลเองได้นะคะ ประมาณ 500 มิลลิกรัมถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวัน ถ้าเรากินคอเลสเตอรอลจากข้างนอกมากเกินไป ตับของเราก็จะหยุดสร้างนะคะ หรือสร้างลดลงนะคะ คอเลสเตอรอลเนี่ย เวลาที่ได้มาจากอาหารมันจะถูกนำเข้าสู่ตับนะคะ โดยไคโลไมครอนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะถูกนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายโดยLDL นะคะ แล้วหลังจากนั้นเมื่อเลี้ยงแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะกลับมาโดย HDL นะคะ จะนำกลับมาสู่ตับ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นน้ำดี ค่ะ น้ำดี เมื่อใช้ย่อยไขมันในลำไส้แล้วส่วนที่เหลือก็จะถูกขับออกไปทางอุจจาระนะคะ ปกติแล้ว LDL เนี่ยนำคอเลสเตอรอลไปให้ร่างกายใช้ มันจะไหลไปตามหลอดเลือดเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเหลือแล้ว HDL ไม่สามารถจะนำกลับได้ มันจะถูกจับอยู่ที่ด้วย receptor ที่ ผนังของหลอดเลือดนะคะ ทำให้ผนังหลอดเลือดหนาแล้วก็แข็ง ทำให้เกิดโรคความดันสูงตามมานะคะ เพราะฉะนั้นการที่มีคอเลสเตอรอลถึงแม้ว่ามันจะดีตรงที่ว่ามันจะช่วยเรื่องการ เป็นส่วนประกอบของผิวผนังเซลล์ของเราทั้งร่างกายก็จริง หรือเป็นส่วนประกอบของน้ำดีนะคะ แล้วก็เป็นส่วนประกอบของเซ็กส์ฮอร์โมนทั้งของเพศหญิงและเพศชายก็จริง แต่ว่าถ้ามันมีมากเกินไปก็จะเกิดโทษได้ อย่างที่บอกแล้วว่าเมื่อส่งมากไปแล้วใช้ไม่หมด มันก็จะเกาะจับอยู่ที่หลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดหนาแข็ง แล้วในที่สุดก็เกิดเป็นความดันสูงนะคะ เพราะฉะนั้น ดีที่สุดก็คือเราอย่า กินคอเลสเตอรอลมากเกินไปนะคะ แต่อาจจะมีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดของเราเนี่ยเข้า มีน้อยลงได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะกินตามปกตินี่ก็คือการที่เรากินเบต้ากลูแคนเนี่ยนะคะ เบต้ากลูแคนจะช่วย ดูดซับน้ำแล้วก็ทำให้คอเลสเตอรอลที่เรากินเข้าไปเนี่ยไม่สามารถจะถูกย่อยด้วยไลเปสได้นะคะ เพราะว่า มันไม่ได้ผสมกับน้ำดี เป็น micelle นะคะ ก็ทำให้ย่อยไม่ได้ แล้วก็ตัวเบต้ากลูแคนก็จะพาคอเลสเตอรอลออกไปนะคะ ไหลออกไปจนกระทั่งถึงลำไส้ส่วนปลายนะคะ ก็จะถูกย่อยด้วยถูก ferment นะคะ ไม่ใช่ถูกย่อย ถูก ferment ด้วยแบคทีเรีย ทำให้เกิด propionic นะคะ acid หรือ propionate เนี่ย ซึ่งตัวนี้จะถูกดูดซึมกลับไปที่ตับนะคะ แล้วก็ไปยับยั้งการสร้างคอเลสเตอรอลใหม่ในตับนะคะ เพราะฉะนั้น เบต้ากลูแคนมีส่วนดี2อย่างก็คือทำให้คอเลสเตอรอลดูดซึมเข้าไปในเลือดน้อยลง ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำให้การสร้างคอเลสเตอรอลในตับลดลงค่ะ ปกติแล้วค่าของคอเลสเตอรอลนะคะเป็นค่ารวมของ HDL LDL นะคะ แล้วก็ 20% ของไตรกลีเซอไรด์ เพราะฉะนั้นถ้าค่าคอเลสเตอรอลสูงเพราะ HDL สูงไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าค่าคอเลสเตอรอลสูงเพราะมี LDL สูงแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์สูง อันนี้จะเกิดปัญหาทันทีนะคะ เพราะว่าไตรกลีเซอไรด์สูงหลังจากที่เขานำไปใช้เป็นพลังงานหมดแล้วมันกลับมาสร้างคอเลสเตอรอลใหม่นะคะ แล้วก็เมื่อคอเลสเตอรอลมากไปนะคะ มันก็จะไปอยู่ในหลอดเลือดแล้วก็เกาะทำให้หลอดเลือดแข็งตัวเหมือนกับ LDL ที่นำคอเลสเตอรอลไปใช้ และปรากฏว่าใช้ไม่หมด คอเลสเตอรอลก็ถูกจับอยู่ที่ผนังหลอดเลือดด้านในเช่นเดียวกัน ทำให้ผนังหลอดเลือดหนาแล้วก็แข็งตัว แล้วก็ทำให้เกิดความดันสูงนะคะ เพราะฉะนั้นการดูค่าคอเลสเตอรอลให้ดูที่ค่าของ LDL กับไตรกลีเซอไรด์นะคะ เป็นหลัก ไม่ต้องถ้า HDL สูงก็โอเคนะคะ ถ้าคอเลสเตอรอลสูงจาก HDL ไม่ต้องแก้ไข ยังไงก็ตามถ้าสมมุติว่ามี LDL สูง ไตรกลีเซอไรด์สูง อันนี้เราจะต้อง งดของที่จะเข้าไปใหม่ คืองดไขมันนะคะ งดเนื้อสัตว์ งดนมเนยนะคะ ที่จะเข้าไปทำให้เกิดคอเลสเตอรอลสูงขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันให้ลดไขมันทรานส์ แล้วก็ saturated fatty acid หรือไขมันอิ่มตัวนะคะ ให้เพิ่ม HDL มากขึ้น ให้ออกกำลังกายนะคะ เป็นการที่เพิ่ม HDL HDL นี่จะได้จากผักแล้วก็พวกน้ำมันพืชนะคะ อาจจะเป็น น้ำมันที่มี unsaturated fatty acid นะคะ พวกน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมัน เมล็ดนุ่นนะคะ แล้วก็น้ำมันอะไร ดอกคำฝอย น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ คาโนล่าหรือ corn oil อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะช่วย เพิ่ม unsaturated fatty acid ค่ะ